สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่เอ่อน่าทึ่งมากๆนะครับ คือการเดินทางข้ามเวลา มาดูกันว่าแนวคิดนี้มันมีปม มีความขัดแย้งเชิงตรรกะอะไรบ้าง ที่เขาถกเถียงกันมานาน ทั้งในมุมวิทยาศาสตร์แล้วก็ปรัชญาด้วย
สวัสดีค่ะ ใช่เลยค่ะ คือแก่นของมันเลยนะคะ อยู่ที่ว่าเวลาเนี่ยปกติเรารู้ว่ามันเดินไปข้างหน้าอย่างเดียวใช่ไหมคะ แต่ถ้าเราเกิดเอ่อแบบว่าแหกกฎมันได้จริง ๆ ย้อนกลับไปได้เนี่ย มันจะเกิดอะไรขึ้นกับความเป็นเหตุเป็นผลที่เราอืมเข้าใจกันอยู่
ครับ
นี่แหละค่ะ ปมที่เราจะมาลองคุยกันวันนี้
ครับผม ปมแรกเลยที่ดังมาก ๆ ก็คงเป็นเรื่องปฏิทรรศน์ชนคุณปู่ หรือ grandfather paradox นะครับ อันนี้คือถ้าเราย้อนเวลาไปเอ่อสมมติว่าไปขัดขวาง ไม่ให้ปู่กับย่าเราเจอกัน
ค่ะ
พ่อแม่เราก็ไม่ได้เกิดถูกไหมครับ
ค่ะ
แล้วทีนี้ตัวเราเองก็ไม่มีตัวตน
ใช่ค่ะ
คำถามคืออ้าวถ้าเราไม่มีตัวตนแล้วใครล่ะที่เป็นคนย้อนเวลากลับไป มันดูวนๆนะครับ
มันวนเป็นลูปเลยค่ะ คือประเด็นนี้มันท้าทายมาก ๆ เลยนะคะ มันกระทบหลักการพื้นฐานเลย เรื่องเหตุกับผลนะคะ
ครับ
ค่ะ หลายคนเลยใช้เป็นข้อโต้แย้งว่าเอ่อการย้อนเวลาเนี่ยอาจจะเป็นไปไม่ได้เลยนะในทางฟิสิกส์ เพราะมันสร้างความขัดแย้งในตัวเองแบบนี้
แล้วจักรวาลจะจัดการยังไงถ้ามันเกิดขึ้นได้จริง ๆ ครับ
นั่นสิคะเป็นคำถามที่น่าสนใจมากว่าจักรวาลจะมีกลไกอะไรไหมแบบว่า ป้องกันความขัดแย้งนี้หรือว่าจะปล่อยให้มันเกิดเส้นเวลาที่มันอืมบิดเบี้ยวไปเลย
เข้าใจครับ นอกจากเรื่องตัวตนนี้แล้วเอ่อยังมีอีกปมที่ซับซ้อนเหมือนกัน คือปฏิทรรศน์จากการลอกเลียนใช่ไหมครับ Bootstrap Paradox
ใช่ค่ะ Bootstrap Paradox
อันนี้จะเกี่ยวกับพวกข้อมูลหรือวัตถุที่เหมือนไม่มีจุดเริ่มต้นจริง ๆ อย่างเช่นเอ่อมีคนยกตัวอย่างเรื่องเอาโน้ตเพลงซิมโฟนีหมายเลข ห้า ของเบโธเฟน
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
จากอนาคตเนี่ยกลับไปให้ตัวเบโธเฟนเองก่อนที่เขาจะแต่งจริง ๆ
ค่ะ
แล้วเขาก็เอาโน้ตนั้นแหละมาแต่งเพลงนี้ขึ้นมา
อืม
คำถามคือตกลงเพลงนี้มันมันเริ่มมาจากไหนกันแน่
นั่นแหละค่ะ หัวใจของ Bootstrap Paradox เลย มันท้าทายเรื่องจุดกำเนิด เรื่องความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ไปเลย
ครับ
ถ้าข้อมูลหรือวัตถุมันอยู่ในลูปเวลาแบบนี้ ไม่มีจุดเริ่มต้นจริง ๆ เหมือนในหนัง Predestination หรือซีรีส์ Dark นะคะ
อ๋อ ที่เล่นเรื่องลูปเวลา
ใช่ค่ะ ที่มันซับซ้อนมาก ๆ มันก็ทำให้เราอดสงสัยไม่ได้ว่า เอ๊ะ แล้วที่มาของความรู้สิ่งประดิษฐ์ต่าง ๆ นี้มันมันมาจากไหนกันแน่
อืม พอเจอปัญหาที่มันดูขัดแย้งกันเองแบบนี้แล้วเนี่ย ในทางวิทยาศาสตร์เขามีความพยายามจะอธิบายไหมครับว่า มันพอจะเป็นไปได้ยังไง
มีค่ะ มีความพยายามหาคำอธิบายเชิงทฤษฎีอยู่เหมือนกันค่ะ แนวคิดหนึ่งที่คนพูดถึงเยอะก็คือ ทฤษฎีโลกคู่ขนาน
โลกคู่ขนาน
ใช่ค่ะ อันนี้มาจากฝั่งกลศาสตร์ควอนตัม เขาเสนอว่าทุกครั้งที่มีการตัดสินใจ หรือการกระทำอะไรที่มันอาจจะนำไปสู่ปฏิทรรศน์ได้เนี่ย จักรวาลจะเหมือนเอ่อแตกแขนงออกไปเลย
แตกแขนง
สร้างเป็นเส้นเวลาใหม่ขึ้นมาค่ะ
อ๋อ หมายความว่าถ้าเราย้อนไปเปลี่ยนอดีต ก็คือเราสร้างเส้นเวลาใหม่ขึ้นมาเลย
ประมาณนั้นค่ะ การกระทำอะไรก็ตามของเราจะส่งผลในโลกใหม่ หรือเส้นเวลาใหม่นั้น ไม่ได้ไปกระทบโลกเดิม หรือเส้นเวลาเดิมที่เราจากมา
โห ฟังดูเหมือนแก้ปัญหาด้วยการสร้างความเป็นไปได้ใหม่ๆ ไม่รู้จบเลยนะครับเนี่ย
ก็เป็นแนวคิดหนึ่งค่ะ แล้วก็มีอีกแนวทางหนึ่งนะคะ คือหลักความสอดคล้องในตัวเองของโนวิคอฟ
โนวิคอฟ
ค่ะ Novikov Self-Consistency Principle อันนี้จะมองต่างไปเลย หลักการนี้เขาเชื่อว่าอดีตเนี่ยเปลี่ยนแปลงไม่ได้ค่ะ
อ้าว เปลี่ยนไม่ได้เลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ คือไม่ว่าเราจะพยายามย้อนเวลากลับไปทำอะไรก็ตามเนี่ย เหตุการณ์มันจะต้องหาทางคลี่คลายตัวมันเอง เพื่อเอ่อป้องกันไม่ให้เกิดความขัดแย้งขึ้นมา
หมายความว่ายังไงครับ
พูดง่ายๆก็คือการกระทำอะไรก็ตามที่เราทำในอดีตตอนย้อนเวลากลับไปอะค่ะ จริง ๆ แล้วมันเป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์อยู่แล้ว เป็นส่วนที่ทำให้เกิดปัจจุบันขึ้นมาอยู่แล้วนะคะ เหมือนเราถูกกำหนดให้ทำสิ่งนั้นๆ เพื่อรักษาความสอดคล้องของเวลา
โอ้แบบนั้นก็เหมือนกับว่าต่อให้ย้อนเวลาได้จริง ก็อาจจะไม่มีอิสระที่จะเปลี่ยนอะไรได้จริง ๆ นะสิครับ
มีความเป็นไปได้แบบนั้นค่ะ คือทฤษฎีเหล่านี้ก็เป็นความพยายามที่จะหาทางออก ให้แนวคิดเรื่องการเดินทางข้ามเวลามันอืมมันเข้ากันได้กับกฎฟิสิกส์แล้วก็ตรรกะเท่าที่เราเข้าใจกันอยู่
ครับ แล้วในความเป็นจริงล่ะครับ ตอนนี้สถานะของการเดินทางข้ามเวลา มันเป็นยังไงบ้างครับ เราเข้าใกล้มันแค่ไหน
อืม แม้ว่าทฤษฎีสัมพัทธภาพทั่วไปของไอน์สไตน์นะคะ จะเปิดช่องทางความเป็นไปได้ทางคณิตศาสตร์อยู่บ้าง อย่างเช่นผ่านสิ่งที่เรียกว่ารูหนอน wormhole นะคะ
ครับ รูหนอน
แต่ในทางปฏิบัติจริง ๆ แล้วเนี่ย เรายังไม่มีหลักฐานอะไรเลยค่ะ หลักฐานเชิงประจักษ์หรือเทคโนโลยีอะไรก็ได้ ที่จะทำให้การเดินทางข้ามเวลา โดยเฉพาะการย้อนอดีตเนี่ยเป็นจริงขึ้นมาได้
ก็คือยังอยู่ในทฤษฎี
ใช่ค่ะ ตอนนี้ยังเป็นแนวคิดที่ทรงพลังในเชิงทฤษฎีอยู่ แล้วก็เป็นวัตถุดิบที่ดีมากๆในนิยายวิทยาศาสตร์มากกว่าค่ะ
ครับ พอได้ฟังข้อมูลทั้งหมดแล้ว ก็เห็นภาพชัดขึ้นเยอะเลยนะครับทำเรื่องปฏิทัศน์คุณปู่ที่มันตั้งคำถามกับตัวตนเรา
ค่ะ
แล้วก็ปฏิทัศน์จากการลอกเลียนที่ท้าทายเรื่องจุดกำเนิดของสิ่งต่างๆ
ใช่ค่ะ
มันสะท้อนความซับซ้อนของแนวคิดเรื่องเวลา และก็ความเป็นเหตุเป็นผลได้ อืม น่าทึ่งจริง ๆ ครับ
ใช่เลยค่ะ แล้วถึงแม้ว่าการเดินทางข้ามเวลาจริง ๆ อาจจะยังยังเป็นเรื่องไกลตัวเรามากๆนะคะ แต่การที่เรามาลองคิดถึงปฏิทัศน์เหล่านี้ มันก็ให้มุมมองที่น่าสนใจดีเหมือนกันนะคะ
ครับ อย่างไรครับ
คือ มันอาจจะช่วยกระตุ้นให้เราตระหนักมากขึ้นถึงความเชื่อมโยงระหว่างเหตุกับผล แล้วก็เห็นความสำคัญของการตัดสินใจของเราในปัจจุบันเนี่ยค่ะ
อ๋อ การตัดสินใจในตอนนี้
ใช่ค่ะ ว่ามันกำลังสร้างอนาคตของเราในเส้นเวลาเดียวที่เรามีอยู่จริง ๆ เนี่ยได้ยังไง บางทีการเข้าใจผลกระทบของการกระทำในวันนี้ อาจจะสำคัญกว่าการที่เราฝันอยากจะกลับไปแก้ไขอ